เปิดไปพร้อมกันแหละว่าสถานที่อบรมเราสวยงาม
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใหม่เอี่ยมอ่องนะครับอยู่แถวไหน
พระพระหุ ค่ะค่ะ
พหุรักษ์คลินิก
พหุรักนะคะพหุแปลว่ารวมนะคะเป็นเป็นองค์รวม
นะครับสวยไหม
นะคะ อ่าตรงนี้ก็ก็เป็น
ไม่ต้องเปิดเสียงนะครับไม่ต้องเปิดเสียงอ่าเปิดภาพอย่างเดียว
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นภาพที่คลินิกนะคะก็เอ่อ
ใหม่เอี่ยมอ่อง
ค่ะอยู่ตรงแถวถนนรัชดานี่เองนะคะ
ครับผมแต่จะอยู่ตรงไหนต้องโทรมา
ค่ะ โทรมา
โทรมา
<laughs> เออ
แล้วเครื่องนี้แพงไหม
เครื่องเนี่ยนะคะราคาเครื่องเนี่ยก็เออ
ผมดูมันไม่เหมือนเครื่องนะเหมือนปากกาด้ามเดียว
เหมือนปากกาสะดวกมากค่ะพกสะดวกเราไปไหนมาไหนเราก็พกไปนะคะถ้าเราเป็นลมเป็นแรงอะไรเราก็ใช้เครื่องนะคะใช้ตัวปากกาเนี่ย
นะครับผม บางคนมีความรู้เรื่องเส้นอยู่แล้วแต่อยากจะเอามากดเอง
อ่าเอามากดเองนะคะก็ได้ค่ะ
ก็ซื้อได้
ก็ซื้อได้ค่ะ
ที่เบอร์โทรอาจารย์ที่ไหนอ่ะ
เบอร์โทรของอาจารย์หญิงก็ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า แปดนะคะ
แล้วมีใครอีกไหมเอ่ยที่ตัวแทน
ค่ะแล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่งนะคะเดี๋ยวจะขึ้นมาฮะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม แปดนะคะแปด ห้า สี่ แปดนะคะ
ครับผมแต่ถ้าอยากเข้าคอร์สอ่ะ
ค่ะ อ่าก็ เออเท่าคอร์สก็ได้ค่ะโทรสองเบอร์เนี่ยค่ะแต่นี้ช่วงนี้เนี่ยฮะก็เป็นกรณีพิเศษนะคะสำหรับท่านที่ถ้าจะซื้อทั้งค่ะใช่ค่ะชมรายการนี้แล้วก็เอ่อจะซื้อเอ่อคู่มือเอ่อเอ่อฝัง
ค่ะ ชมรายการนี้หรือเปล่าคะ
โอ้ทำไมมีซาวนงซาวน่าด้วยเนาะที่ร้าน
กดจุดอันนี้ อ่ามีค่ะมีค่ะมีอบนะคะเพราะอบเนี่ยสำคัญกับสุขภาพทำให้ร่างกายเราผ่อนคลายนะคะ
มีอบ
ทำให้เลือด
อืม
เส้นเลือดขยายใช่ค่ะ
ลมค่อนข้างที่จะ
ค่ะแล้วพอเราไปนวดหรือมาฝังเข็มหรือมาทำอะไรก็จะดี
อ๋อคลายเส้นลมทั้งหมด
นะคะค่ะขายเส้นลมทั้งหมดใช่ค่ะ
โอ้ครบวงจรนี่ว่าพระหุจริงๆนะครับ
นะคะ ครบวงจร ใช่ค่ะพหุพหุแปลว่ารวมค่ะก็คือรักษาโดยองค์รวมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ ท่านผู้ชมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะโดยการใช้ ตัวเครื่องมือกดจุดเนี่ยนะคะดูแลตัวเองนะคะก็จะง่ายโรคหัวใจก็กดที่นิ้วกลางนะคะจดที่ตัวในในกวนนะคะมันจะมีไม่กี่จุดอะนะซึ่งอันเนี้ยง่ายมากแล้วก็สามารถที่จะ
ซึ่งในหนังสือนี้ก็มีอยู่แล้วจะบอกวิธี
มีอยู่แล้วค่ะ
ครับ
การกดจุดที่ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
อ่ะมา
ด้วย
ใช่ค่ะ
ดูสาธิตหน่อยดีกว่าอาจารย์
นะคะ
ดีไหม
ได้ค่ะได้ค่ะคนที่เป็นเบาหวานนะคะเนี่ยผู้คนผู้ป่วยเบาหวานนี่เยอะมาก
อืม
โลกยอดฮิต
เลยนะคะโรคยอดฮิตนะคะเอ่ออันเนี้ยเห็นไหมคะเราก็จะมีจุดไปให้ท่านผู้ชมนะคะว่าเอ่อถ้าท่านเป็นเบาหวานนะคะคือถ้าเบาหวานเนี่ยมันต้องกดจุดกันนานเหมือนกันนะคะใช้
เยอะค่ะเยอะค่ะ อืม
ครับ
เวลาเหมือนกันก็คือประมาณเอ่อสามสิบห้าครั้งเอ่อห้าเว้นห้าห้ากดห้าวันเว้นห้าวันกดห้าวันเว้นห้าวันนะกดไปเรื่อยๆแต่นี้ถ้าท่านผู้ชมบอกโหสามสิบห้าครั้งแสดงว่าเราต้องเดินทางมาที่คลินิกอาจารย์สามสิบห้าครั้งนะอันนี้สะดวกกว่าเยอะเลยนะคะเออนะคะแล้วเราก็มีจุดที่ให้ท่านแต่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะไปกด
อืม แต่ผมว่าครั้งแรกน่าจะให้อาจารย์กดให้ดูก่อนจะได้จำจุด
จุดได้ตัวเอง อ๋อแน่นอนค่ะแน่นอนค่ะก็คือตอนอบรมเนี่ยนะคะท่านผู้ชมท่านไหนเนี่ยนะคะเป็นโรคอะไรเนี่ยนะคะเอ่อจะไม่ใช่แค่อาจารย์หญิงนะอาจารย์หญิงก็จะอยู่ด้วยนะคะแล้วก็มีอาจารย์อาจารย์ของอาจารย์หญิง
ครับ
นะคะซึ่งเชี่ยวชาญเรื่องการกดจุดอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
เป็นคุณหมอจีนโดยตรง
เอ่อเป็นคุณหมอจีนโดยตรงเลยนะคะ
และมีอายุในการใช้งานหรือเปล่าคะ
เอ่อจะประมาณ ห้าหมื่น ครั้งค่ะนะคะที่ตามตามเอ่อเอ่อใบเขาบอกมาเนี่ยนะอันนี้ใบจากต่างประเทศมาเลยนะบอก
อืม ค่ะ
ห้าหมื่น ครั้งแต่เพื่อนอาจารย์เนี่ยนะคะเพื่อนอาจารย์หญิงเขาอยู่อเมริกานะคะเพื่อนอาจารย์อยู่อเมริกาเนี่ยเขาใช้เครื่องเนี่ยประมาณห้าปีมาละ
ค่ะ
นะคะก็เป็นคลินิกเนี่ยนะคะนะคะเป็นคลินิกใช้เครื่องมาประมาณห้าปีก็ยังใช้ได้อยู่นะคะเขาก็บอกหญิงฉันว่าเธออ่านไอ้ไอ้ตัวคู่มือเขาผิดหรือเปล่านะคะเพราะมันเกิน ห้าหมื่น ครั้งไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะนะ
อ๋อค่ะ
เอ๊ะปกติเนี่ยนี่หมอเจี๊ยบบอกเป็นความดันกินบางคนก็บอกในวงเหล้าอ่ะเป็นความดันก็ดื่มเหล้าสิ
คะ
อืมค่ะแต่ที่
ได้ปะ
เออ
เผอิญดิฉันไม่ชอบดื่ม
ไม่ไม่ใช่ค่ะยิ่งดื่มเหล้ายิ่งจะทำให้มีปัญหาความดันมาก
สุขภาพ
ไม่มีความดันต่ำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีความความดันต่ำเนี่ยจริงๆเนี่ยก็คือเอ่อถ้าเอ่อเหล้าเนี่ยมันเป็นแอลกอฮอล์ไงฮะแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์จะทำลายตับ
ค่ะ
อืม
อ่านะคะแต่ว่าถ้าสมมติแนะนำให้ดื่มจะให้ดื่มไวน์อ่าแพงก็ไปอีก
อืม
<laughs> นะคะแต่ไวน์เนี่ยมันเป็นของดองเป็นของหมักนะคะ
ค่ะ ก็ไม่ควรอีก
จะใช้เป็นน้ำชีวภาพก็ได้
อือฮึ
นะทานได้ค่ะทานได้ค่ะ
หรือ
ที่ป้าดังๆไงน้ำชีวภาพ
หรือ หรือใช้
อ่าอ่า
ป้าดังๆ
หรือใช้เครื่องมือนี้
หรือใช้เครื่องมือนี้ง่ายกว่าอ่าง่ายกว่านะคะไม่ต้องดื่มเหล้า
จะดีกว่าไม่ต้องไปดื่มเหล้าไม่ต้องเสียเงิน
เดี๋ยวอ่ะความดันต่ำนี่เป็นยังไงความรู้สึกของหมอเจี๊ยบ
นะคะ
ก็จะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะนะคะวิงเวียนศีรษะมากเลย
สูงนะคนความดันสูง
จริงๆแล้วสูงกับต่ำเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ตีความหมายว่าถ้าเกิดวิงเวียนศีรษะจะเป็นสูงหรือต่ำแต่พอเช็คดูเนี่ยแน่นอนกว่า
ดูจากแรงความดันความดัน
ค่ะนะ การเช็คความดันจะแน่นอนกว่าว่าว่าสูงหรือต่ำ ดิฉันเพิ่งเป็นมานะเพิ่งเป็นมาใหม่ๆเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่า มันก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอนี่เพราะระบบร่างกาย
ได้ค่ะไม่แน่นอนไม่แน่นอนค่ะ
อ่ะกดยังไงอาจารย์ลอง
ความดันต่ำ
ค่ะคือถ้าเป็นเรื่องของความดันเนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะก็คือเอ่อมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการไหลเวียนของโลหิตในร่างกาย
สาธิต ครับ
อ่านะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นไปในจุดเรื่องของเอ่อหัวใจนะคะการไหลเวียนของโลหิต
อืม อือฮึ
นะคะเอ่อแล้วก็เอ่อตัวที่คุมเรื่องพวกนี้ก็จะเป็นกระดูกสันหลังด้วยจริงๆถ้าอยู่คลินิกเนี่ยอาจารย์จะจัดกระดูกให้ก่อนเลยนะ
อ๋อค่ะค่ะ
เออนะคะแล้วก็เอ่อแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะคะเราจะเริ่มจากจุดที่ถ้าเอ่อ
อ่ะเชิญครับ
ทั่วไปเลยนะคะก็คือจะเริ่มจากจุดเอ่อเหอกู่นะคะแก้ปวดแก้วิงเวียนเนี่ยนะคะ นะคะแล้วก็จุดที่เกี่ยวกับหัวใจนะคะจุดที่เกี่ยวกับหัวใจก็คือนิ้วกลาง
อือฮึ
หรือจุดในกวนนะคะคือเลยจากข้อมือมานิดเดียวนะคะ อ่านะคะ เนี่ยก็ ประมาณสามครั้งนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของหัวใจเหมือนกันเส้นหัวใจ
อืม
นะคะ
เหมือนกับชีพจรที่เราวัดเลยเนาะจุดพวกนี้
อ่าจุดจุดตรงนี้จะเป็นจุดคล้ายๆจุดจุดที่ชีพจรอะไรจะสะดุ้ง
หมอเจี๊ยบสะดุ้ง
<laughs> ไม่ค่ะมันสะดุ้งจากการกดกดจุดนะคะ
อืม จากไฟฟ้าสถิตที่วิ่งลงไป
อ่าใช่ค่ะแล้วก็จุดเนี่ยค่ะจะเป็นทางเดินของเส้นเส้นหัวใจนะคะ
อืม
อืม แล้วก็เอ่อตัวที่ที่เกี่ยวกับเอ่อการโลหิตต่ำเนี่ยนะคะโทษนะคะจะจุดตรงกลางหน้าผากเลยนะคะ
อืมดีค่ะ
โทษนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการไหลเวียนของโลหิตก็คือจุดที่อยู่เอ่อช่วงเอ่อทางเดินของโลหิตนะคะ
นะ
อืม
ขอบกะโหลกนะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขอบกะโหลกตรงกลางคอนะครับ
อืม
แล้วก็กระดูกกระดูกหลังที่คุมเรื่องเกี่ยวกับหัวใจนะคะก็จะเป็น ที หนึ่ง ที สอง นะคะเราก็ฝังตรง ที หนึ่ง ที สองนิดหนึ่งนะคะ
บางบางท่านผู้ชมไม่ทราบทีหนึ่งทีสองคือ
เป็นกระดูกสันหลัง
การ การนับกระดูกสันหลังตามหลักการแพทย์นะครับ
นะคะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวที่จะมีผลต่อเอ่อเอ่อการไหลเวียนของโลหิตหรือความสมดุลในร่างกายเนี่ยนะเขาจะเรียกเอ่อจุดเอ่อไปหุ้ยนะคะกลางกลางสมองเลยนะคะ
อืม
นะคะตรงนี้จะคุมทั้งระบบ นะคะแล้วก็จะมีด้านข้างอีกสี่จุดนะคะ อันนี้ก็คือจะคุมเรื่องความสมดุลแล้วก็ระบบทั้งระบบในร่างกายของเรานะคะอ่า
อืม แม่
อ่ะ sample sample แค่นี้
ก็ไม่ยุ่งยาก อะไร
นะคะแม่
อยากจะรักษาอยากจะอะไรก็บำบัดด้วยการแพทย์แผนจีนแบบวิถีเครื่องใหม่
<laughs> ธรรมชาติบำบัดอ่าธรรมชาติ
นะครับ
ธรรมชาติบำบัด
บำบัดนะคะแล้วก็
ก็ปรึกษาอาจารย์หญิงศูนย์แปดหนึ่งเอ้ยศูนย์แปดหกสี่สี่หนึ่งเจ็ดสอง
ค่ะ
แต่ที่ไม่ความรู้สึกที่ที่ที่ดีนะคะมันกระตุ้นเส้น
เป็นยังไง
อ่าใช่ค่ะ
มันกระตุ้นเส้นต้องถามหน่อยสิคะนะ
ใช่ถาม
ใช่ค่ะ
มันกระตุ้นเส้นนะคะ
นี่ไง
มันแป๊บแป๊บมันเหมือนแบบ ได้กระตุ้นได้เข้าไปลึกๆเลยนะคะที่ว่าด้านจะได้ผลนะคะเนี่ย
ค่ะค่ะ
ตื่นเต้นนะคะเพราะมันจิ๊บตุ๊บตุ๊บมันเข้าไปเหมือนแบบมีอะไรเข้าอย่างเข้าไปกระตุ้นเส้นเลือด
ค่ะ
เส้นนะคะทำให้เรารู้สึกมีความรู้สึกมีอะไรบางอย่างกระตุ้นดิฉันว่าน่าจะดีนะคะเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวหลังรายการกระตุ้นเต็มที่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอาจารย์ฝากทิ้งท้ายใกล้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 หมดละ
ค่ะก็คืออย่างนี้นะคะท่านผู้ชมคือเอ่อแพทย์ที่ดีที่สุดนะคะคือตัวเราเองนะคะก็คือตัวท่านผู้ชมเองนะคะเพราะ
ใครจะรักเราเท่ากับเราตัวเอง
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลตัวเองเนี่ยนะคะแล้วเรามีเครื่องมือง่ายๆนะคะแล้วเราก็ราคาถูกมากเลยนะคะพอเอ่ออาจารย์หญิงไปบอกหมอที่เป็นเพื่อนไม่ถึงค่ะไม่ถึงค่ะก็คือถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะคะซื้อเครื่องแล้วก็อบรมนะคะหนึ่งวันเต็มนะคะตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นเนี่ยนะคะ
เป็นหมื่นไหม อืม
ก็มีอาหารกลางวันเบรกสองเบรกด้วยนะคะก็ราคาในโรงแรมห้าดาวนะ
ค่ะ
ก็จะราคาแค่ เก้าพันเก้าร้อย ค่ะ
วันไหนเออวันไหน
วันที่เราจะจัดนะคะก็คือวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองพฤษภานะคะท่านผู้ชมก็รีบจองมาด่วนเลยนะคะ
รับกี่ที่ท่านรับหมดแล้วร้อยที่
ค่ะ <laughs> ไม่รับถึงนั้นแหละค่ะตอนนี้คือจริงๆเนี่ยนะคะจริงๆเนี่ยราคามัน
สิบคนรู้สึกจะสิบคน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมที่จองในช่วงนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมีราคาพิเศษให้อย่างที่บอกนะคะว่าจะลดเหลือแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทรวมทั้งการอบรมเต็มวันนะคะก็คือท่านจะรู้พื้นฐานของเ, เส้นลมปราณในร่างกายแล้วก็จุดต่างๆในร่างกายนะคะแล้วก็มีคู่มือไปให้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่มือที่เกี่ยวกับ การกดจุดตามร่างกายนะคะการกดจุดตามร่างกายแล้วก็การจุดกดจุดที่หูแล้วก็การกดจุดที่มือนะคะท่านผู้ชมได้ทั้งสามระบบเลยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็ง่ายมากๆในการดูแลตัวเองนะคะดูแลโรคต่างๆด้วยตัวเราเองนะคะแทนที่จะอาศัยแต่ หมอนะคะหรือยาเคมีอย่างเดียวนะคะเราก็อาศัยธรรมชาตินะคะในการที่จะดูแลตัวเองซึ่งง่ายมากนะคะแล้วก็เรียนรู้ได้ไม่ยากอะไรนะคะนอกจากท่านผู้ชมที่เป็นโรคมากนะคะเป็นโรคมากๆเนี่ยนะคะเราก็อาจจะใช้ลูกหลานนะคะ มาเรียนได้เช่นอย่างท่านที่เป็นอัมพาตนะคะจะฝังเข็มตัวเองจะกดจุดตัวเองเนี่ยก็กระไรอยู่นะคะก็อาจจะเอาลูกหลานมาเรียนนะคะแล้วก็สามารถจะกดจุดให้ได้ทุกคนในทุกทักบ้านได้นะคะ
ครับผมขอย้ำเบอร์อาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะเเบอร์ของอาจารย์หญิงนะคะศูนย์ แปด หก สี่ สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า แปดนะคะ
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งใช่ไหมครับที่ขึ้นไปนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะอีกเบอร์หนึ่งก็คือศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม แปดนะคะแปด ห้า สี่ แปดนะคะก็ท่านผู้ชมก็สามารถโทรได้ทั้งสองเบอร์นะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นราคาพิเศษอย่างที่บอกนะคะเอ่อแล้วก็
ครับผม เครื่องก็มีจำนวนจำกัดที่นั่งในการอบรมก็จำนวนจำกัด
ก็มีจำนวนจำกัดค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือเปล่าคะอาจารย์
โทรในในเวลากลางวันแล้วกันนะคะแล้วก็
กลางวันนะในในเวลาราชการ
ไม่ใช่เทพพยากรณ์นะครับต้อง
ก่อนนะคะ
เย็นๆยังได้อยู่ค่ะนะคะ
ต้องขอขอบคุณเทพพยากรณ์เนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงมาเจี๊ยบดูดวงยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมครับ
ค่ะ
ผมโทรไปตีสามดูไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
นะครับ วันนี้นะครับก็เรื่อง
ค่ะ
หมดเวลาแล้วเนาะ
ผ่าโลกปาฏิหาริย์นะครับก็ฝากวันนี้เราจะเป็นเรื่องแบบพลังงานในการบำบัดรักษาตัวเองจริงๆใครจะไม่นะครับสุขภาพตัวเองใครๆก็รักใครจะรักตัวเองมากกว่าตัวเองรักตัวเองถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ครับก็อยากให้ทุกคนมาสนใจในคอร์สการอบรมตัวนี้ทุกคนก็เป็นหมอได้แต่หมอรักษาตัวเองนะครับแล้ววันนี้นะครับก็ขอขอบคุณอาจารย์เจี๊ยบพระสมุทรและอาจารย์หญิงนิชาพัฒน์และเทพยากรนะครับหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์และพบกับผ่าโลกปาฏิหาริย์ในสัปดาห์หน้าทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสามนะครับวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ